2000 Fresh out the car แล้วกู switch on my Glock นินจากอนได้เดี๋ยว fuck up your block เธอลั่นในใจแล้ว you suck on my sock I don't know talk แต่กระเป๋าแต่มึง flop เอาแต่ด่ากูมึงคนก็ get your job แล้วเมื่อวานนี้พี่ก็เพิ่ง drop the top Bitch I'm a star กูชอบแต่มีนี่ร็อกที่กูได้มีมึงมาทั้งหมดมันก็เป็นเพราะว่าเธอไล่ cash ในเกงกูเพราะว่าเธอน่ะชอบและลงไลในเพลงกูมึงมันเป็นควายหรือบอกตัวเองว่าเป็นงูแล้วที่กูพูดมันจริงไม่จริงมึงกลับไปถามตัวเองดู Don't forget my past ให้มึง kiss my ass try to make it last ทำให้พวกมึง sad ทำให้พวกมึง mad mixing up the jet กลับมาโรงแรมเมียมึงโดนกูกระแทก Hop on the car now I'm on the way กวนตีนกูมาชอบ stick on spray อย่าทะลึ่งในถิ่นกู bitch I do not play Racks on my shit นี่มัน money today เกงยีนรัดตูด the sky look like gay แฟชั่นมันโคตรกากทำให้เจ้าสาวไม่อยากเย่แต่พอกูใส่เมื่อไหร่ทุกคนไม่บอกว่าอยากเท่ทำแบรนด์ก็เสียหายกูแทบไม่อยากเห็น I run out the money I run out them black bitch I run out them digit แล้วกู run it up My bitch ต้องการให้กูเย่แต่ว่ากูไม่อยากเย่ cause right now too much gas in my lung และวันเกิดกูวันที่8เธอไม่มีอะไรให้เธอเลยสั่งเอามาเด็กเป็นของขวัญเธอเคยเป็นเด็กน่ารักแต่พอมาอยู่รังสิตและกู can see ตอนนี้เธอทะลุ slut yeah บอกให้เธอเข้ามาลีกมา nerd yeah แต่ว่ากูไม่ rob on the guys yeah Smoke on the gas และพวกกูเพิ่มตอนนี้กูจริงเมื่อไหร่พวกมึงก็รู้ what it is home yeah ที่สั่งไม่อัพและคอเธอคนจะ deep throat กูเพิ่งเย็ดแฟนมึงไอ้คนเมื่อวาน that's what I'm think so กูเป็นการกล้าและพี่กูถือ pistol ตอนนี้พวกกูคุกกับโดกูเปิดฟังเพลง skisto Trying to get away แล้วกูไม่ฟังใครทั้งนั้นมาเล่นกับแก๊งกูมีแต่ตายกูจะไม่ฟังกูจะไม่ย้ำผู้รู้วิธีแก๊งกูชอบ stick ไปทุกที่ไม่ต้องถึงมือพี่กู roll มึง like the sun ตายมึงให้3 ปีเดี๋ยวคนก็ลืมหมดถ้าถึงวันนั้นไม่แน่เดี๋ยวกูจะส่งเนื้อให้มึงจดใช้เงินเก็บอย่างมึงไม่ควรใช้เงินเพลงมึงมันโคตรกากไร้รสนิยมโง่บัดซบ Fresh out the car แล้วกู switch on my Glock นินจากอนได้เดี๋ยว fuck up your block เธอลั่นในใจแล้ว you suck on my sock I don't know talk แต่กระเป๋าแต่มึง flop เอาแต่ด่ากูมึงคนก็ get your job แล้วเมื่อวานนี้พี่ก็เพิ่ง drop the top Bitch I'm a star กูชอบแต่มีนี่ร็อกที่กูได้มีมึงมาทั้งหมดมันก็เป็นเพราะว่าเธอไล่ cash ในเกงกูเพราะว่าเธอน่ะชอบและลงไลในเพลงกูมึงมันเป็นควายหรือบอกตัวเองว่าเป็นงูแล้วที่กูพูดมันจริงไม่จริงมึงกลับไปถามตัวเองดู Don't forget my past ให้มึง kiss my ass try to make it last ทำให้พวกมึง sad ทำให้พวกมึง mad mixing up the jet กลับมาโรงแรมเมียมึงโดนกูกระแทก
กูยังต้องไปถึงแม้จะตาย yeah pull up with that gang gang Dio lang yeah พวกกูของแท้แท้ใครก็อยากจะแซงพวกที่นินทา why you mad at กูรู้มึง mad กูไม่แพ้หรอกไอสัตว์ปีนี้ไม่แพ้ Rastafari กูพร้อมจะ puff puff เกม for the mud งานยิ่งกว่ากู tic tac toe อยู่ในเบิร์ด Telling all my brother keep grind to the top และไอ้น้ำที่อยู่ในแก้วพี่ฝากพอหน่อยไอ้น้องบอกกับเพื่อนกูไม่ต้องท้อหรอก Not your fault เคมาจากบ้านนอกเป็นธรรมดาที่จะร้อง เด็กภูเก็ตคนนี้และพร้อมจะ shine to the star พวกกูเริ่มกันมาจากศูนย์ถ้ามึงไม่เชื่อถามไม่ปอ
Shake it, shake it เอาสายว่าพวกกูพร้อมออก พวกกูเตรียมตัวที่จะรวยไม่มีไม่พร้อมหรอก กูเช็ดน้ำตาบอกกับตัวเองว่าไม่ต้องร้องดอก มันยังไม่ถึงเวลาภาวนาต่อฟ้าและรอต่อ กูเดินทางไกลมาเป็นปี ทุกวันยังคง get money ต้องการให้เงินเข้าบัญชี อยากให้ทุกวันเป็นวันดีลำบากจนวันนี้ บางครั้งทำให้กูอยากหนีก็ถือเป็นเรื่องที่ยังดี อย่างน้อยกูยังมีมาจี Smoke, smoke, smoke smoke จนวันสุดท้าย Smoke, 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 smoke until I die. Oh. ถึงนาทีสุดท้ายกูอยาก smoke จน
Pull up with that gang gang, Dio lang, yeah. พวกกูของแท้แท้ใครก็อยากจะแซงพวกที่นินทาว่า you mad at กูรู้มึง mad กูไม่แพ้หรอกไอสัตว์ปีนี้ไม่แพ้ Rastafari กูพร้อมจะ puff puff เกม for the mud.
อีโก้อีโก้เรียกหัวเข้าอีโก้อีโก้เรียกหัวเข้าเรียกหัวเข้าอีโง่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอีโง่อีโง่อีโง่ไอ้สัตว์เรียกหัวเข้าแก๊งไอ้เหี้ยขาวหัวเข้าแก๊งไอ้สัตว์อีโง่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 มึงวิ่งไปไหนอีโง่อีโง่ อีโง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยมึงแพ้แล้วอีโง่ไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์เสียงไปไหนล่ะเสียงไปไหนล่ะไอ้เหี้ย
อ้อยควายเหี้ยช้างน้ำ
เฮ้ยแม่งยิงไม่ลง
ลบลบ
แม่งแข็งจัดไอ้เหี้ย
อีโง่อีโง่อีโง่เฮ้ย ดึงสว่างดิ เฮ้ยไอ้เหี้ยท้องไปสนิทกันดิเหี้ยมันจะเกิดกันแล้วเนี่ย เฮ้ยท้องไปสนิทท้องไปสนิท